นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสามจบ
ดังๆพ่อคู่บ่ได้ยินเนี่ย
ยมหังวันทามิตังวเทธะอามะพันเตพร้อมกัน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะคัมนังเนเทตังอามะพันเตพร้อมกัน ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาภมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ว่าตามนัจจกีตวา ทิตวิสุ กทัสนา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มาล คันธะ วิเลปนะ ธารณะ มันดนะ วิภูสนฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ชาตารูปะ ราชตา ปฏิคหนา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอามาพันเตพร้อมกัน เอาก้มหัวลงต่ำๆมาเนี่ยก้มหัวลงว่าตามอิมานิทัสสะ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ ทุติยัมปิ อิมานิทัสสะ สิกขาปทานิ สมาธิยามิตติยัมปิ อิมานิทัสสะ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ เอากราบลงสามครั้ง